มาถึงป่าเก็บเห็ดนะคะ มาไกลอยู่นะ ทางนี้ยังแห้งแล้งอยู่เลย คงต้องรออีกหลายเดือนนะคะ มาตรงผึ้งต่อยนี่แหละ คือเงียบกริบ ไม่มีเลย มีอยู่นิดนึง รอฝนก่อน แห้งเหลือเกินค่ะทุกคน มาลุ้นกันว่าจะมีเห็ดไหมไป เอาข้างล่าง สวย อือหือไปทุกคนเก็บเลย อ๋อนะ เส้นเนี่ย ไปเถอะไป ขามันสวยมาก ยาวๆเลยค่ะ แต่ปุเหลือเกิน ทำไมปุเงี้ย เนี่ย ดึงขึ้นมาเนี่ยสวยมาก อันนี้มาเบิ่งใกล้ๆจ้ะ นี่มันแตก เข้าไปเบิ่งข้างใต้ What? โอ้ แตกยับ
Kolla här borta också.
Vad? Vad vill du?
Där var ju stora fina.
Har du kollat upp redan?
Ja. Jag varit där en ända där borta vid där jag brukar hitta.
ปุมาก กรอบแกรบกรอบแกรบเลยทุกคนเอ๋ย อันนี้สีไม่สวย เดี๋ยวต้องเข้าไปหาตามดงเนี่ยทุกคน ทุกคนดูสุดยอดมาก อือหือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดูทุกคน เดี๋ยวแป้งเอาตรงนี้ก่อนแล้วเอามากองกันนะ แป๊บนึงเดี๋ยวแป้งถ่ายนะ ดูค่ะทุกคนดูค่ะ อย่างเงี้ย คือมันตั้งไม่ได้แท้ๆแหละ อือหือ เห็ดมันอยู่แบบนี้ทุกคนเอ้ย งามกระโดด ตัวมาเจอได้ไงเนี่ย โอ้โห โอ้โห ล้วงแบบกลัวๆ กล้าๆ เด้อ ขาด้วย โอ้โห นะ ป่ะ เก็บทัก ปริมากทุกคนเอ้ย ป้าก็จะบอกว่าแม่อักเอาเห็ดบ่เอิญอีกเด้อ มันเจอเมื่อกี้ เจอโดยบังเอิญแป๊บๆ นะ เกือบเน่าถิ่มดีนะ เห็นก่อนพี่น้องเอ๋ย ป๊าด ผู้ใดเหยียบอีพ่ออีแม่เอ้ย เหยียบหรือขอไม้ ไม้ทับ อันนี้คนเหยียบแล้วอะ เสียดาย ไม่ใช่คนหรอก สัตว์เหยียบ ปล่อยเขา เสียดายเนาะ แต่เป็นเชื้อไปปีหน้า กบไว้ กบไว้ เดี๋ยวอันนี้เอาอันนี้ก่อน นี่ โธ่ เกือบเน่าถิ่มพี่น้องเอ้ย ซะ เด้อ ซะ ไป เห็ดช่วงนี้มากับบลูเบอร์ อยู่ใต้ต้นบลูเบอร์มากกว่า ให้มันชุ่มชื่นไง เห็ดไม่มีฝนเลย ไม่ได้ฝน แคระแกร็นหมด เห็ดมันอยู่กับใต้ต้นบลูเบอร์ มันไม่อยู่โล่งๆแบบนี้ละ เพราะมันไม่ชุ่มไม่ฉ่ำ ไป เห็ดแครมล่ะ เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ อันนี้เหี่ยวละ เห็ดน้ำหมาก โอ้ เห็ดน้ำหมาก เห็ดนาแล โอ้ แห้งมากทุกคนเอ้ย ต้องไปหาในป่าบลูเบอร์รี่อะ เดี๋ยวหาออกไปก่อน กำลังดอกน้อยๆ ตะมุตะมิ มันปริ มันอย่างเงี้ย ต้องค่อยๆทำ แล้วมันก็แตก แตกทุกคนเลย อยู่แบบเนี้ย ไปอันนี้ไปดูใกล้ๆ ดูดิ ป๊าป๊างอนเครียดโดนแม่เปี้ยงทิ้งไว้ในป่า คืออะไรทุกคนรู้ไหม แกตามหลังแม่แป้งต้อยต้อยต้อยแล้วแกเรียกเรียกตลอดแล้วแกแทบจะไม่กล้าเดินห่างออกจากแม่แป้งทั้งที่ป่านี้มาเป็น จะ22-3 ปีเนี่ย แล้วมากี่รอบกันแล้วล่ะเดือนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเท่าไหร่ อาทิตย์หนึ่งก็มากสุดก็2 ครั้งเนาะ แล้วกี่ คืออ่ะ ป่านี้เดินเป็น จะหลายรอบ50 รอบแล้วมั้ง แกยังไม่จำป่าแล้วความมักง่ายแกไม่ปัก GPS แล้วแป้งปล่อยให้แป้งเก็บแล้วแป้งก็เดินเดินมาเลย ไม่รอ ให้แกหาทางออกโอ้โคตรโคตรแม่แป้งอย่างหนักไปรีบรีบรีบเลย เดินออกมาทางปากสปากเนี่ยนะ ตรงป่าเนี่ยนะ ใกล้จะถึงรถแล้วเขารู้จักทางดีตอนนี้ ดัดนิสัย ถ้าเกิดเมียเป็นลมเป็นแรงไปนี่เป็นหัวหน้า ไม่ได้แล้วนะเนี่ย ไปป่าไหนก็ช่างจะชำนาญแค่ไหนก็ช่าง แป้งบอกให้ปัก GPS ไม่เคยทำนิสัยเสีย ไม่ใช่อะไรนะ เราเป็นห่วงทั้งเขาแล้วเราก็เป็นกลัวเราแบบปีนี้เราไม่สบายเท่าไหร่ ถ้าเราเป็นลมเป็นแรงมานะ แกหาทางออกบ่พอเลยหรือถ้าแกพลัดหลงกับแป้งอะ แกไปไม่เป็นเลยนะ ความขี้ เกียจของเราแม้เรา บ่เฮ็ดน่ะ ยืนหน้าตึงหน้าบึงอยู่หันนั่นน่ะ แล้วทางออกนั่นน่ะ ต้องดัดนิสัย อีหลี ทุกคนคุณดู
Nu ska vi se här.
นี่ นู่นไปนู่นอีก Där bakom där också.
Yes, här var det fina kantareller. Kom och kika lite. Ska vi... Oh, jättefina här. Växer fint i mossa. Här har vi också. Oj. Jag satt lite där. Så där. Fint. Kör vi vidare här uppåt. Känns lite blötare här. Jag vet inte.
จ้า ขึ้น อีเหรอ เดี๋ยวไปทางนู้นก่อน โอ้ เน่าแล้วเนี่ย ได้สองดอก สามดอก งามด้วยจ้ะ นี่ เอาสองดอก ใต้ต้นไม้นะคะทุกคน เนี่ย ตัดเอา ตรงนี้เคยเก็บไปแล้วอะ เดี๋ยวดูดิ จะมีเหลือไหม ที่เก็บไปแดดร้อนๆ ก็ลูกอะ บ่ยังดอกจ้ะ บ่เหลือเลย เห็นตรงนี้อยู่ นี่อยู่ ทุกคนนะ ป๊าด อันนี้ดอกใหญ่แฮง ป๊าด ทุกคนเลย เดี๋ยวนี้ดูใกล้ๆ นี่ทุกคน นะ ดอกแม่ ใหญ่แฮง น้ำหญ้าซ้ำนี่ ไป โอ้โห คนเหมือนดอกไม้เลย งัดทั้งงัดจ้ะ นี่ สู นี่จ้า งัดทั้งงัด Lämna tillbaka dem. Så. Så det. ไป เห็ดนาแลหลายหลายทุกคน เนี่ย เพราะมันจะดูง่าย มันจะขึ้นมาอย่างนี้เลยทุกคน โอ๊ย ตัวไหนเนี่ย มีอยู่นะ แต่น้อยนิดมาก ต้องการฝน กำลังขึ้นใหม่ๆ เนี่ย กำลังจะขึ้นเนี่ย ต้องให้เวลาเขานิดนึง เขากำลังขึ้นอยู่ เต็มอยู่ ไป ตามต้นพวกนี้เขาจะขึ้น เนี่ยกำลังขึ้นอยู่เนี่ย ทางนี้แล้งอยู่ ฝนยังไม่ตกดีมาก รออีกนิด รออีกนิด ไป เนี่ยกำลังขึ้นอยู่ค่ะ เดี๋ยวแป้งเก็บเลยนะ ดูก่อนแป๊บนึง เนี่ยแมงกุดจี่นี่เห็นบ่อยมาก นี่ หันมาทางนี้ อันนี้ไว้ก่อน โอ้ ดู โดน โอ้ ถือว่าได้เลย ดินเปียกอยู่นะ ในป่าเนี่ย ข้างนอกทำไมมันแห้งอะ ไม่ก่อน เจองูป่าตรงเมื่อกี้ทุกคนเอ้ย เจองู เจองู ค่อยมันมัน โอ้ย ย่าน ตื่น ทางใครทางมัน ต่างคนต่างหากินเด้อจ้าเด้อ ไป ขึ้นแล้ว โอ้ย ตื่น คนเอ้ย คนมาตื่นงู เอาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเอามากองกัน เดี๋ยวป้าป้าเหยียบ แม่ยืนเหยียบตรงนี้ละ เห็นไหม นี่ค่ะผลงาน โอเค เดี๋ยวแม่แป้งไปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ